เดี๋ยวจะพูดไม่ได้ห้านาทีนะคะ
เราจะใส่ใส่
เมื่อกี้อันนี้กับของพี่เมานี่คือคนละอันกันนะ
เราต้องดึงด้านบน ขออนุญาตนะคะ
ร่างกายเราเปลี่ยนยังไง คือมันจะแยกสองอย่างที่มันจะมีตัว nutrition nutrition มันจะบอกระบบเผาผลาญของเราหลักๆก็คือมี fat คาร์โบไฮเดรตแล้วก็
น้อยมาก
โปรตีนว่า เราร่างกายเราเผา fat กี่เปอร์เซ็นต์ที่กินไปทั้งหมดอ่ะบางคนเผา fat ดีบางคนไม่เผาเลยบางคนเผา carb ดีมากบางคนแบบเผาต่ำเผาโปรตีนเท่าไหร่
มันเช็คได้เลยเหรอ
เช็คค่ะเช็คจากการหายใจ
ปล่อยปล่อยที่สุด
แล้วก็เราจะมีตัวมีตัว InBody InBody มัน InBody เนี่ยที่มาวัดได้ทุกวันเลยแต่พยายามวัดให้เป็นเวลาเดียวกัน อ่า InBody จะบอกเปอร์เซ็นต์ fat ในร่างกายแล้วว่าตอนนี้ fat เรา
นั่นคือเครื่องชั่งปะ
ใช่
เอาเครื่องชั่งให้ด้วย
เราจะ track ร่างกายได้แล้วมันลิงก์กับแอปก็บอกได้เลยว่าตอนนี้ร่างกายเราสกอร์เท่าไหร่ fat เท่าไหร่ fat ตรงไหนเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่านี่ไม่ได้เล่น weight มาประมาณปีนึง
ไม่ได้เล่นพวกเราไม่ได้เล่น
ปล่อยเลยปล่อยพุงอ่ะ
เลยอ่ะ
มีช่วงหนึ่งเล่นทุกวัน
เลิศอ่ะ
พอหลังจาก
เครื่องแบบชุดใหญ่มาก
ไม่เริ่มแล้ว
หลังจากโควิดอ่ะก็ปล่อย
ที่บ้านหนูเขาเล่นทุกวันนะพี่เป็นบ้าน
พี่บอสเหรอ พี่บอสเล่นทุกวันปะ
เกือบ
โอ้ก็ดูหุ่นนางเจ ไปที่กองละครเนี่ยก็เธอหิวกันหมด ไปนั่งกองละครเนี่ยจ้างแต่งหน้าทำผมเนี่ยอุ้ยหิวพี่พอดกันหมดเลย
เอาไปเลยค่ะไม่ต้องเอามาคืน
แซว แซวกันใหญ่เลยนั่ง
หนูต้องการพื้นที่บ้านหนูคืน แล้วว่าเรา
ถามสิปอนเอาจริงๆ
ตอนนี้ของเรานะคะก็จะทำ nutrition test เนาะ
ผู้หญิงเล่นนะ
มาดูกัน
เราไม่ได้ขิงเลยเลยนะ
เดี๋ยวจะพูดไม่ได้ห้านาทีนะคะ
เราจะใส่ใส่
เรียบร้อยไปสองข้างครับ
เมื่อกี้อันนี้กับของพี่เมานี่คือคนละอันกันนะ
คนละอันนิดนึงใช้เขาระวังศีรษะเลยผมลองเล่นก่อนพูดง่ายๆคือเข้าไป
มันต้องดึงด้านบน ขออนุญาตนะคะ
ไม่เล่นครับผมไม่เล่น
ตอนนี้เราทำ test nutrition test เสร็จแล้วนะคะห้านาทีเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไงบ้าง โอเค
ทีมงานครับคือจริงๆตอนนี้ก็ค่อนข้าง real เนาะพี่เปิ้ล
เอาตรงๆเลยตรงๆ
real ๆก็คือตอนนี้เมื่อกี้วัดเสร็จปุ๊บเขาก็ส่งผลเข้าไลน์
ใช่ อ่า
แล้วก็อ่านผลในไลน์
ค่ะ
อ่านผมเองอาจจะไม่ได้อ่านผลทุกบรรทัดนะตอนนี้แต่เราจะโฟกัสสักสามสี่จุดประเด็น
อ่า โอเคหลักๆเลยค่ะ
ห ให้มันรู้สึกว่า
อืมฮึดหน่อยฮึดหน่อยโอเค
จุดแรกจุดแรกที่เราจะดูกันนะครับก็คือไม่รู้กล้องเห็นไหมให้พี่ดูก่อนแล้วพี่เห็นดาวไหมครับ
ค่ะ
สามดวงทีมงานครับดูนะครับไม่ได้หลอกสามดวงพูดง่ายๆคือเหมือนเราพี่เคยตรวจข้อสอบเด็กไหมเป็นอาจารย์
เข้าใจ
เกรด เอ
เออเข้าใจ
อันนี้เขาให้มาดาว
หนึ่งดาว
หนึ่งในสามก็แปลว่า change the mode
ก็คือไม่ค่อยดีเท่าไหร่
change the mode นะก็คือ คอนเซ็ปต์สำคัญก็คือว่าผลโดยรวมของพี่เปิ้ลเนี่ยควรเปลี่ยนปรับเปลี่ยนพฤติกรรมหรือไลฟ์สไตล์ประมาณหนึ่งเลยนะครับคือ
อือฮึ
change the mode นะครับ
ค่ะ
ซึ่งคำว่า change the mode มีอะไรบ้าง จุดแรกในการวัด nutrition ที่ผู้หญิงหรือผู้ชายหลายคนที่มาวัดแล้วอยากรู้คือเขาเรียกว่า
อืม ค่ะ
energy source ครับหมายความอย่างนี้ครับพี่เปิ้ลตัวเรานะนึกนะชีวิตประจำวันของเราอะร่างกายเรามันจะเก่งในการดึงพลังงานอะไรไปใช้
อือฮึ อือหือ
คนเราต้องดึงพลังงานมาใช้ให้เป็นประโยชน์
อือหือ
ซึ่งเขาก็บอกว่าถ้าร่างกายใครดี
อืม
ร่างกายดีครับว่าร่างกายดีคือไงครับ
เผาผลาญดี
หมายว่าร่างกายที่ดีก็คือมีการออกกำลังกายอยู่เป็นชีวิตประจำวันมีการนอนหลับพักผ่อนเพียงพอ
อ่า ดื่มกิน ทานอาหารให้เป็นประโยชน์
ทานอาหารให้เป็นประโยชน์เป็นเวลา
อืม
นอนหลับอะไรอย่างเงี้ยมันก็คือองค์รวมๆ
เข้าใจ
นะครับถ้าร่างกายดี
ค่ะ
มันจะมีการใช้ไขมันที่เก่งคำว่าเก่งท่านผู้ชมรู้ไหมเท่าไหร่
อ่าฮะ อ่า
ในในการวัดเขาจะบอกโปรโตคอลว่าร่างกายที่ดีดึงไขมันเก่งเนี่ยควรจะตัดประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อือหือ
พูดง่ายๆและเกินเกินครึ่งอ่ะร่างกายควรเก่งในการดึงไขมันมาใช้
อ่า อ่าฮะอันนี้เท่าไหร่คะ
ท่านผู้ชมครับผมผมจริงๆผมโชว์ไปแล้วถ้าใครเห็นนะสี่อ่ะ <laughs> มีเอฟเฟกต์อะไรใส่ไหมครับตึงตึงตึง ก็คือต้องก็ดีไม่ไม่เป็นไรพี่ก็คือ ดึง
คือน้อยมาก
น้อยอ่ะพูดตรงก็คือน้อยมากน้อยมากส่วนใหญ่ที่ผมอ่านผลก็จะมีเลขตัวอย่างเงี้ยนานๆที
อืม
แต่ว่าจะมีแบบยี่สิบสามสิบเราเจอหลาย
อ่าฮะ
ๆ คนก็เป็นอย่างนั้น
คืออย่างที่บอกเลยว่าหลังๆมาเนี่ยยิ่งเราอยู่ในช่วงยุคแบบเนี้ยพี่เองอ่ะก็คือน้อยมากที่จะแบบ
อืม
อย่างตาม ไอ จี อย่างเพื่อนๆคืออาจจะเห็นว่าแบบ ไม่ค่อยได้ลงออกกำลังกายเลย แต่เมื่อก่อนเนี่ย
อืม
คือลงแต่ออกกำลังกายอยู่แต่ Fitness อยู่แต่ Fitness คือตอนนี้น้อยมาก
อืมโอเค
แทบจะไม่ได้ออกกำลังกายเลย แต่ต่อจากนี้ต้องแล้วล่ะค่ะ
เหมือนรู้ว่าทางเราจะมาวัดยังไงไม่รู้รู้ทำ before and after ให้เราเรียบร้อยเฉยเลยนะผมผู้ชม
ใช่ถูกต้องเดี๋ยวต้องมาดูกัน อ่า
อ่าโอเคจะเป็นเขาเรียกว่ารุ่นสปอร์ตยี่สิบสี่
อือหือ
ปรับได้ถึงยี่สิบสี่ปอนด์นะครับพี่เปิ้ลปกติถ้าอยากเรียกเป็นปอนด์ก็ดูลายบนแต่ถ้าเกิดคนไทยเรามองเป็นกิโลง่ายกว่าก็ดูลายล่าง
ค่ะ อันนี้เนาะ กิโล ก็อันเล็กๆนี้ โอเคค่ะ
ก็คือสองจุดห้า กิโล
อือหือสี่สิบเอ็ดกิโล
ถึงสิบเอ็ดกิโลนะครับจริงๆแล้วมันมีน้อยกว่า สองจุดห้า สองจุดห้า นี่คือการใส่แผ่นแรกนะครับ
อ่าฮะ
อันนี้คือ สองจุดห้า กิโลกรัม
อันนี้เอ๊ะ
แผ่นแรกครับ
ถูกไหม
ดึงออกมาได้เลยครับดึงปุ๊บอ่าใส่สล็อตแรกครับผมใช่นี่คือ สองจุดห้า กิโลกรัมละเอียดขึ้นข้อศอกตั้ง
อ่ะหนักอยู่
อ่า
<laughs> อ่า ประมาณนี้ โอเค
ใช่ครับเดี๋ยวท่าเยอะแยะด้วยดัมเบลเช่นหลัง
มีเยอะ
มากมาย
แขนก็ได้นะหรือว่าจะ
จะมี ส่งให้ดูนะคะ ว่ามันอะไรยังไงบ้าง
ส่งให้เพื่อนดู ให้เพื่อนดูเอาเป็นว่าหลักๆเลยเนี่ยดัมเบลในมุมของผู้หญิงผมอยากจะส่งท่าที่เล่นพวกช่วงบนให้เอาย่อย่อยืนไปที่มันก็ย่อยืน
อืม อ่า
ความจริงมันดีมากนะพี่เขาบอกว่ามันได้ตั้งแต่ช่วงนี่เอาพูดง่ายช่วงล่างทั้งหมดสะโพกต้นขาด้านหน้าด้านขาด้านหลังเนี่ยหายใจเข้า
อ่า ค่ะ ใช่
หายใจออกยืนอย่างเงี้ยเล่นไม่ไหวพี่เปิ้ลหายใจออกยืน
พี่เต้ยคะ
ครับผม
มองอินฟลูเอนเซอร์มองที่หน้าค่ะ
มองมอง
มองที่หน้าค่ะ
six pack มอง six pack ครับบอสมีเทรนเนอร์บอสครับมีอะไรแนะนำไหมครับ
สรุปทั้งหมด ใช่ เดี๋ยวไว้ชวนน้องสบายกับพี่บอสมาบ่อยๆ
ได้ได้เลยได้เลย
จะได้มา มาเลย
ได้ครับ
ที่บ้านนี้ก็คนเยอะไงคะ เวลาเขาออกกำลังกายเขาจะออกกำลังกายเป็นทีมเลย
นิ้วโป้งพี่นิ้วโป้ง
นิ้วโป้งวางบน
อ๋อ
ละเอียดตรงสะดือประมาณนั้นโอเค เป็นปกตินะครับ
ค่ะ
เรามาดูเรื่องของกล้ามเนื้อกันแม่เห็นไหมอย่างนี้มันมีมันดูในมือถือมันง่ายมันจะบอกว่าของพี่ต่ำกว่าปกติมานิดนึง
อือหือ อือหือ อือหือ
ไม่เป็นไรพี่ดัมเบลแล้วพี่เดี๋ยวลองดู weight หนึ่งเดือนว่ามันเป็นยังไงนะครับ
อืมโอเค ไขมัน
ถ้าเป็นไขมันผมอยากให้สคริปต์มันดูตรงครับว่าเปอร์เซ็นต์ไขมันจะดูเป็นภาพรวมง่ายเปอร์เซ็นต์ไขมันอย่างที่บอกว่าของพี่เกินมาปกตินิดนึง
อือหือ อือหือ อือหือ
ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยมันอยู่สิบแปด ยี่สิบแปดอันนี้คือสามสิบจุดสี่มันก็คือเกินมาหน่อยนึงพูดง่ายๆตอนนี้ก็คือ
อือหือ เกินเยอะ ต้องลด
เพิ่มมวลกล้ามเนื้อ ลดเปอร์เซ็นต์ fat concept พื้นฐานเลยแต่เรามีหลัก
ไขมัน โอเค ได้ค่ะ โอเคค่ะ ต่อไปนี้เราจะต้องมีหุ่นดีแล้ว
ครับ
แน่นอนพี่
ใช่
ดูคนนู้นดิ
แน่นอน
เราเป็นเทรนเนอร์ประจำตัว
นี่เดี๋ยวเทรนเนอร์ประจำตัวจะต้องมาที่บ้าน
โอ้ยต้องบอกว่ามีของที่บ้านแบบนี้นะรับรองว่าหุ่นดีแน่นอนครับ
อ่า ใช่ไหม
ใช่
ต้องดูเพื่อนๆต้องเข้าไปดูนะคะในไอ
ครับ
จี พี่บอส ต้องบอกว่าพี่บอสเนี่ยเป็นคนที่ออกกำลังกายแบบหนักมาก บ้ามาก
ครับ
คือพี่
ว่างๆปั๊มว่างๆปั๊ม
พี่เต้ยเชื่อป่าวว่าเคยไปปั่นจักรยานกับพี่บอสสมัยแบบยังบ้าๆกันอยู่แล้วไปปั่นจักรยานกัน
ปั๊มเลย ใช่ครับ
นางดำริ้วแบบว่า
อ๋อ
นำแบบนอกรอบอ่ะ
อืม
คือเราเราไม่รีบครับแต่อย่าให้ใครแซง
เออ
อ่าโอเคนะครับ
<laughs> นะฮะโอเคเราเล่นครับ
ใช่วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากเลยนะคะ
ครับ
กับมาราธอน mlife พี่ต้อยแล้วก็พี่
ครับ
อ่า
เต้ย
พี่เต้ยและคุณ
พี่เต้ยครับ
ไม่ใช่พี่ต้อย
เคน
พี่เต้ย
เปลี่ยนชื่อ
พี่เต้ยแล้วก็พี่เคน
ครับ
ครับ
นะคะ ขอบคุณที่พี่ทีมงานทุกคนมากมากเลยที่มาส่งของให้ถึงบ้านมาสอนวิธีการต่างๆ
ขอบคุณเช่นเช่นกันนะครับ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นการใช้เครื่อง InBody การใช้เครื่อง
อืม
Smith Machine แล้วก็เครื่องวิ่งด้วย แล้วก็รวมถึงดัมเบล
ดัมเบล
Power Box ด้วยต้องบอกว่าสุดยอดมากสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่เป็น เอฟ ซี อยู่เป็นแฟนคลับของ เมเปิลนะ ก็ใครที่ สนใจในเรื่องของการออกกำลังกาย
ครับ
แล้วก็ รู้สึกว่าช่วงเนี้ยออกไปข้างนอกไม่ปลอดภัย
อืม
อยากมีเครื่องออกกำลังกายอยู่ที่บ้านอย่างที่เมเปิลมี
ครับ อืม
ก็อย่าลืมนะคะ นึกถึงมาราธอนหรือ mlife นะ ต้องขอบคุณมาก ๆ เดี๋ยวมาดูการเปลี่ยนแปลงกันค่ะว่า ต่อจากนี้ต่อจากวันนี้ภายใน สองถึงสาม เดือนเนี้ยรูปร่างของเมเปิลจะเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้าง ก็ต้องมาดูว่าจะแซ่บกว่าเดิมหรือเปล่า นี่
โอ้โหแค่นี้ก็เผ็ดเข็ด
สาม
แค่นี้ก็แซ่บแล้ว
ฟันอยู่แล้ว
สามเดือนนะ เราจะมาถ่ายชุดว่ายน้ำกันแบบแซ่บๆ พอดีเลยเดี๋ยวนะสามเดือนต่อจากนี้ต้องต้นปี
โอเค
แล้วก็รับ summer พอดี เราจะต้องรับ summer กันแบบว่าไฟลุกไปเลย รับรอง
เอาให้ร้อนนะพี่นะ
ใช่ เอาให้ร้อนฉ่ากันไปเลย
ครับโอเคได้
อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดอะไรคะ
Subscribe
แล้วก็กด
อ่า
กดอะไรดีครับกด ไลน์ ไอ ดี at mlife shop
<laughs> ได้เลย โอเค กดทุกช่องทางเลยนะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
เอ๊ะน้องเต้ยที่เมื่อกี้พูด nutrition test พี่ขอถามอีกหน่อยแล้วกัน
อ่าโอเค โอเค
สักหน่อยจะดี
โอเค
เดี๋ยวจะคุยด้วยว่ามวลกล้ามเนื้อเยอะพี่ก็จะ drop เสียเปรียบพี่เดินช้อปปิ้งสวยๆมันก็ขายดี
โอเค โอเค ได้
นิ้วโป้งพี่นิ้วโป้งโป้ง เกี่ยวมาดู
อือหือ
ภาพรวมเนี่ยเปอร์เซ็นต์ไขมันอย่างที่บอกว่าของพี่เกินมาปกตินิดนึง
อือหือ อือหือ
ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยมัน
ใช่
ใช่เพราะว่าร่างกายเก็บไขมัน
ใช่ ใช่
ท่านก็บอก
อ่ะ